สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ Poppy อีกแล้วนะคะ วันนี้ Poppy จะพามาทำขนมอีตุยหรือขนมงานะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำสีสีด้วยกันค่ะ สีขาว สีม่วง สีเขียว สีชมพูนะคะ ค่ะก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้จะใช้ถั่วเขียวซีก 500 กรัมหรือครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ นำถั่วเขียวไปล้างน้ำให้สะอาด 3-4 น้ำนะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสค่ะ จากนั้นให้นำไปหุงในหม้อหุงข้าวโดยไม่ต้องปิดฝานะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีหม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะ ให้แช่น้ำก่อน 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ถึงจะนำไปนึ่งได้ ใช้ผ้าขาวบางรองนึ่งแทนก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามีแบบนี้เราจะย่นระยะเวลาได้มากกว่านะคะ ก็จะมีฟองสีขาวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆก็ตักออกเลยจ้า จากนั้นเราจะไปผัดไส้กันนะคะ ส่วนผสมในการผัดไส้ก็จะมีน้ำตาลทรายกะทิเกลือแค่นี้นะคะ เป็นไส้หวานค่ะวันนี้ หรือเพื่อนๆอยากจะทำไส้เค็ม เพื่อนๆก็ใส่กระเทียมเกลือเพิ่มขึ้นได้นะคะ เวลาผัดนะคะ ตอนแรกให้เพื่อนๆใช้ไฟกลาง จากนั้นเมื่อถั่วเริ่มแห้งนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนที่สุดค่ะ แล้วก็กวนต่อไปจนกว่าถั่วจะแห้งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ไฟแรงเลย จะทำให้เนื้อถั่วไหม้ก่อนนะคะ แล้วก็เทส่วนผสมลงไปผสมคลุกเคล้ากันในกระทะเลยนะคะ อัตราส่วนจะบอกไว้ใต้คลิปจ้า จะสังเกตเห็นว่าถั่วเริ่มแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะคะให้เพื่อนๆผ่อนแก๊สแล้วก็กวนไปจนกว่าถั่วจะแห้งที่สุดเลยนะคะ วิธีสังเกตก็คือตักขึ้นมาแล้วก็คว่ำไม้พายดูนะคะ ถ้าเกิดไม่หล่นลงไปก็แสดงว่าแห้งแล้วค่ะ ตักใส่ชามพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราจะไปเตรียมเนื้อแป้งกันค่ะ วันนี้เราจะใช้สีสีนะคะ สีม่วง สีขาว สีชมพู สีเขียว สีม่วงเราจะใช้มันม่วงนะคะ สีชมพู สีเขียว สีขาว เราจะใช้สีผสมอาหารค่ะ เราจะใช้มันฝรั่ง 600 กรัม มันม่วง 200 กรัมนะคะ 200 กรัมต่อ 1 สูตรนะคะเพื่อนๆ 200 กรัมนี่ปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ ถึงไปชั่งให้ได้ 200 กรัม แล้วก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปนึ่งในซึงประมาณ 30 นาทีค่ะ มันก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะนำไปแยกภาชนะนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนทัพพีหรือมือก็ได้ค่ะ ขยำให้ละเอียดเลยนะคะ เน้นว่าให้ละเอียด ถ้าไม่ละเอียดขนมเวลานำไปปั้นไปทอดนะคะ จะทำให้ขนมแตกนะคะ มีส่วนทำให้ขนมแตกค่ะ ถ้าแป้งเหลวเกินไปก็มีส่วนทำให้ขนมแตกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆส่วนผสมในการผสมแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า น้ำเปล่า กะทิ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ผงฟูนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ ในขั้นตอนนี้ลืมถ่ายผงฟูให้ดูนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมใส่ผงฟูด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่แป้งลงไปก่อนนะคะ แป้งน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ นวดให้เข้ากันก่อนนะคะ เราถึงจะเติมกะทิแล้วก็น้ำเปล่าตามเข้าไปด้วยค่ะทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยกะทิค่ะเพื่อนๆ ในการนวดแป้งนะคะ เวลาที่เราเติมน้ำเราจะทยอยใส่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดแป้งเหลวเกินไปจะทำให้ขนมแตกง่ายค่ะ ทำแป้งหมาดๆนะคะ ค่อยๆเติมน้ำค่ะ ที่ค่อยๆเติมน้ำก็เพราะว่าเนื้อมันแต่ละชนิดนะคะ ความชื้น ความหนืดจะไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทยอยใส่เพื่อดูความเหมาะสมของแป้งค่ะในส่วนของมันม่วงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแรปพลาสติกใสทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะไปนวดในส่วนของมันฝรั่งกันนะคะ อัตราส่วนจะเยอะกว่ามันม่วงนะคะ เพราะว่าเราจะใช้สำหรับ 3 สีค่ะ มันฝรั่ง 600 กรัม แป้งข้าวเหนียว 600 กรัม แป้งข้าวจ้าว 150 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 6 ช้อนโต๊ะ ผงฟู 2 ช้อนชาค่ะ ขยำให้เนื้อแป้งกับมันเข้ากันที่สุดนะคะเพื่อนๆ ค่อยตามด้วยกะทิแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ในสูตรใหญ่นี้นะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าแค่ 150 กรัม หรือบวกลบไม่เกิน 200 กรัมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใส่ 300 กรัม เนื้อแป้งจะเหลวเกินไปค่ะ นวดจนกว่าเนื้อแป้งจะเนียนเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ เราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ 1 ส่วนประมาณ 600 ถึง 650 กรัม ก็จะทำ3สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีขาว สีชมพูนะคะ สีเขียวกับสีชมพู เราจะใช้สีผสมอาหารนะคะเพื่อนๆ สีเข้มหน่อยนะคะ เพื่อว่าเราจะใช้สีนิดเดียวค่ะ ถ้าเกิดใช้สีเยอะเกินไปจะทำให้แป้งเหลวขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆแป้งเหลวขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆเติมแป้งข้าวเจ้าเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็นวดจนกว่าแป้งจะหนืดนะคะ ถ้าเกิดแป้งเหลวค่ะ จะทำให้เวลาทอดเนี่ยขนมแตกค่ะ ได้ครบ4สีแล้วนะคะ แรปพลาสติกใสไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราไปปั้นไส้รอกันเลยนะคะ เพื่อนๆชอบลูกเล็กลูกใหญ่ตามใจเพื่อนๆเลยค่ะ ในคลิปเราปั้นขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดพอดีค่ะ เราจะใช้วิธีการกะเอานะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการความเป๊ะ มีตาชั่งดิจิตอลเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เรามาปั้นสีชมพูกันก่อนเลยค่ะ เราก็แบ่งแป้งมา ประมาณหนึ่งนะคะ ตามคลิปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีสูตรตายตัวในการปั้นขนมนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ความชอบเราค่ะ ส่วนตัวจะชอบแป้งบางนะคะ ไม่ชอบแป้งหนาค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆบี้ๆแต่อย่าให้แป้งขาดออกจากกันนะคะ แล้วก็นำมาห่อไส้ให้มิดให้สนิทเลยนะคะ จากนั้นก็นำไปคลุกกับงาขาวหรือเพื่อนๆชอบงาดำก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ในคลิปเราชอบงาขาวนะคะ เดี๋ยวจะปั้นให้ดูสัก3ลูกนะคะเพื่อนๆ ในคลิปนี้สูตรไส้จะปั้นขนมได้ 80 ก้อนนะคะ แต่จะมีแป้งเหลืออยู่นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถแรปพลาสติกเก็บไว้ปั้นขนมขายในวันพรุ่งนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าเก็บไว้นานแป้งจะเสียนะคะ ตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หย่อนขนมลงไปผ่อนไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มคลายความร้อนเพื่อนๆก็เร่งเป็นไฟกลาง อีกทีนะคะจากนั้นก็ทอดขนมจนกว่าขนมจะสุกสีสวยน่ารับประทานค่ะ ขนมก็จะมีแตกบ้างนะคะเพื่อนๆ เป็นเพราะว่านวดมันฝรั่งไม่ละเอียดค่ะ หรือแป้งมีความเหลวนิดหน่อยนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมอีตุยขนมทอดงานะคะ ในคลิปเราจะขายอยู่ที่ 3 ชิ้น 10 บาทนะคะเพื่อนๆ ต้นทุนกำไรก็พอได้ค่ะ ราคาขายขึ้นอยู่กับราคาของแต่ละพื้นที่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวสวัสดีค่ะ